อาร์เซนอลต้องบุกไปชนะเก็บ สาม แต้มจากบ้านของแอสตันวิลล่าเท่านั้น เพื่อจะทวงบัลลังก์จ่าฝูงคืนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าวันนี้ยังชนะไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรกินกันแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ของนักเตะ ดอท คอม ครับ วันนี้อยู่กับผมพีนักเตะครับ วันนี้พีจะมาพรีวิวฟุตบอล พรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ คู่หนึ่งทุ่มครึ่ง ระหว่างแอสตันวิลล่าครับ จะเปิดวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของไอปืนใหญ่อาร์เซนอลครับหนึ่งทีมกลางตารางแล้วก็หนึ่งทีมในการที่จะลุ้นเก็บสามแต้มเพื่อจะไปทวงบัลลังก์จ่าฝูงครับ ไปดูกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมครับ อย่างที่บอกก่อนว่าสองทีมนี้เป็นสองทีมที่ฟอร์มค่อนข้างจะย่ำแย่ในช่วงนี้เลยครับสำหรับฝั่งเจ้าบ้านของแอสตันวิลล่านะฮะในฟอร์มสองนัดหลังสุดพรีเมียร์ลีกแพ้มาทั้งสองนัดครับแต่ตรงนี้ต้องบอกว่าทีมเนี่ยกลางตารางครับน่าจะหลุดพ้นหนีโซนตกชั้นได้แล้วครับส่วนจะทำคะแนนไปลุ้นพื้นที่ของโควต้ายูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าพื้นที่ยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันครับฉะนั้นเกมนี้น่าจะเล่นเพื่อประคองตัวครับแต่ว่าก็มีลุ้นฮึดเหมือนกันครับโดยผู้เล่นที่บาดเจ็บครับมีคนหนึ่งที่เป็นตัวหลักก็คือไทรอนมิงส์ครับเป็นประกันหลังของทางแอสตันวิลล่าที่บาดเจ็บครับส่วนในแนวรุกก็น่าจะวางทางเลออนไบลี่และก็โอลิวัตกินในการล่าตาข่ายครับส่วนฝั่งของทีมเยือนไอปืนใหญ่อาร์เซนอลครับฟอร์มย่ำแย่มากๆนะฮะสำหรับในสี่นัดหลังสุดเนี่ยในสี่นัดหลังสุดในทุกรายการเนี่ยไม่ชนะใครเลยและแพ้มันไปนะฮะสามนัดแล้วเสมอมันไปชนะหนึ่งนะครับฟอร์มย่ำแย่มากในช่วงนี้ของไอปืนใหญ่อาร์เซนอลครับสำหรับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับมีหนึ่งคนที่สำคัญเลยก็คือโทมัสปาเต้ครับคนนี้ขาดไม่ได้ขาดและอาร์เซนอลจะเป็นจะตายซึ่งก็จริงครับจะไม่มีโทมัสปาเต้ครับคนที่จะลงแทนก็ต้องเป็นจอจินโญ่ที่เพิ่งซื้อมาใหม่ครับส่วนตำแหน่งอื่นนะฮะเรียกว่ามากัน full team นะครับในเกมนี้อาร์เซนอลต้องการสามแต้มเท่านั้นเพื่อจะไปทวงบัลลังก์จากฝูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอย่างไรก็ตามครับวันนี้พีขอฟันธงระหว่างคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจออาร์เซนอลนั้นขอฟันธงว่าวิลล่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ในการบุกเสมอไม่ใช่สิในการเฝ้ารังเสมออาร์เซนอลครับเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับและจะทำให้แมนซิตี้เนี่ยได้แต้มต่อแล้วก็มีสิทธิ์จะไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับและนี่เป็นการพรีวิวจากผมพีนะครับนักเตะครับเจอได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ